สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ Giant Simulator วันนี้จะไปตามหาสัตว์เลี้ยงกัน ตัวสุดท้ายเลย ผมเพิ่งได้มาตัวเดียวเอง นี่ไง เอาสักสองตัวก็พอแล้ว หา หากันดีกว่า มาชุดแรก จะได้ไหม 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 โอ้โห มันจะได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ไม่ได้เลย <laughs> เลยวันนี้ ลูกบอลเก่งมาด้วย เออ เท่ว่ะ จึบจึบจึบ โอ้ย ขอสักสองตัวก็พอแล้ว อย่าเกลือเลย เก็บมากว่าจะได้ขนาดนี้ เนี่ย ไอ้ลูกบอลเนี่ย ดู ไปดูสกอร์นะ ดูคน คนมันเตะกันได้ไงไม่รู้ ห้าหมื่นกว่าลูกวันนี้ มันทำได้ไงไม่รู้อะ ออกไหม จะออกไหม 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 โอ้โห มันจะยากขนาดนั้นวะ คือผมไม่มีนั้นนะ ลัคกี้อะไรสักอย่าง คนอื่นเล่นได้ แต่แล้วผมยัง ผมยังได้ตัวเดียวเองเลย บางทีเปอร์เซ็นต์มันก็ออกยากเกิน เกินไปอ่ะ โอ้ย มา อีกชุดหนึ่ง โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ออกยากจัดเลยอ่ะ เกลือเกิน พี่โคโค่เรา เล่นตัวจัด นี่วันเนี้ยตู้เนี้ยเพิ่งมา เฮ้ย ทำไมมันกลับไปเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ คนอื่นมัน ศูนย์จุดห้า ไม่ใช่หรอ อ๋อ หรือว่าคนที่มีแพ็คไอ้นี้หรือเปล่าวะ คนที่มีเออเดี๋ยว คนที่มีลัคกี้หรือเปล่าวะ มันถึงเป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ประมาณนั้นหรือเปล่าวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เมื่อวานมันเป็น ศูนย์จุดห้า หรือเปล่า อะไรวะ เดี๋ยวเราอีกชุดนึงถ้าไม่ได้ผมไปสู่ Artifact แล้ว เพราะ Artifact Rate มันเยอะกว่าไง ออกไม่ออก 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 ไม่ออกไม่สุ่มแล้วนะเว้ย ฮัลโหล โอ้ย บางทีก็เกินไปอ่ะ ยากยาก สุ่มตัว Artifact แล้ว ไม่ไหว พอมันไม่ได้แล้วมันอะไร มัน มันแบบ มันแม่งอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานแล้วได้แม่งแบบ ได้แม่งขยะอ่ะ คิดดูดิ โคตรเสียเปล่า คือนั่งฟาร์มจากกว่าจะได้แต่ละ หอยอะ แต่ละเชลอะ โคตรแย่ แย่มากครับ ผมแย่ <coughs> โอ้ยมา ไม่ได้ เอาตู้นี้ก็ได้มามา Artifact อีโว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันบางอัน เดี๋ยวลองดูเลยลองดูอันนี้ดิ สามจุดแปด เทียบกับอันนี้ โอ้เอาออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปเลยลูก ไปไกลเลย มา โอ้ย นี่ลบทิ้งไป คงไม่ได้ใช้แล้วแหละ พวกนี้ก็ออกไปเลย ของมันเก่าแล้วขอบคุณมากที่ช่วยเรามานาน อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เซฟไป นี่ก็เซฟไป นี่ก็เซฟไป โอ้ย ได้ของดีมาอยู่นะเมื่อกี้เห็นไหมแป๊บ ไม่เอ้ย นี่ เก้าจุดแปด สุดอะ อีควิปไปเลย อ๋อว่าจะมากดสัตว์เลี้ยงมันไปไปสู่ที่แฝกวะเนี่ย แต่แต่สัตว์เลี้ยงมันนั่นเนี่ยดูเรทมันที่ ศูนย์จุดหนึ่งอ่ะ เกิน อาร์ติแฟกต์ฟูลเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เออลืมลบอ่ะลืมลืม นี่เหลือไว้สักสองอันก็พอ ว้าว ยี่สิบ ปึ๊บ เป็นยี่สิบแปด อีกสักชุดหนึ่งแล้วก็ไปส่งนู่นละ เอาไปส่งสัตว์เลี้ยงครับ ยังไม่ล้มเลิกกับสัตว์เลี้ยงนะ อ่า ปัง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ได้เซล ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ ล็อกไว้ มา อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ได้อยู่ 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 เนี่ย ศูนย์จุดห้า มันจะออกง่ายกว่าไง เมื่อวานผม ผมจำไม่ผิด มันเป็น ศูนย์จุดห้า หรือเปล่าว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เขาแอบปรับขึ้นปรับลงอยู่อะ ปึ้ง ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ ปึ๊บ มาที่เหลือก็ ตู้สัตว์เลี้ยง มันจะได้หรือเปล่าวะ มาลองดูกัน โห โคตรยาก โห ยากจัดเลย ผมก็ไม่รู้นะว่าอีเวนต์มันเหลืออีกกี่วันอ่ะ มัน มันน่าจะเป็นเดือนแหละ ในระหว่างนั้นก็ หากันให้ครบ ไอ้นี่คง คงไม่มีหวังอะตัวเนี้ย เพราะเรา เพราะเราต้องหาตัวเนี้ย ห้าตัวมารวมเป็นชายนี่อีกทีหนึ่ง คิดดูดิ ต้องใช้ห้าสิบล้านอะ มัน มันไม่คุ้มอะ หาโคโค่ยังคุ้มอีก โอ้ย อะไรวะเนี่ย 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 ออกยากจัดเลย ออกยากจัดเลย ศูนย์จุดหนึ่ง สุ่มต่อดีไหมวะ มา สุ่มแล้วก็สุ่มให้หมด สุ่มแล้วก็สุ่มให้หมด ก็ไม่ได้เหมือนเดิม ก็คงต้องไปนั่งเก็บใหม่เหมือนเดิมอะ <laughs> อะไรวันนี้ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะสังเกตอะว่ามัน มันปรับขึ้นปรับลงหรือเปล่า เพราะที่ผมไปเห็นอะ คือบางคนเขาแบบ เรทมัน ศูนย์จุดห้า ไง และแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขามีเอ่อไอตัวลัคกี้ไอ้นั้นหรือเปล่า โอ้โห โคตรเปลือง เปลืองมาก เอาได้เฉย เย้ น้ำตาจะไหลฮัลโหล สุดๆ อ้าย หืม ก็จะออกแต่ละตัว เล่นซะแบบ <coughs> อ้าย หืม มันเล่นซะแบบ โอ้โห โอ้โห แล้วเมื่อไหร่นี่จะ full team วะเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาหากันใหม่ เดี๋ยวผมลองดูสังเกต rate มันก่อน โอเคครับ บ๊ายบายนะครับ บาย